นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 816 กับชื่อตอนสั่งสอน ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงทุกคนที่ support เราในทุกๆช่องทาง แล้วก็คนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยขอบคุณพี่วิทยาศักดิ์นะครับแล้วก็ขอบคุณคนอื่นที่ donate มาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง True Money หรือว่าช่องทางธนาคารก็ตามทีอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ในส่วนของราชสำนักนะครับการมาของจักรพรรดิและเหล่าขันทีที่เดินทางมายังในส่วนของ12สำนักหุบเขาเมฆาตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะตึงเครียดกว่าที่คิดเนี่ยชิงหยุนผู้มีพลังอวตาร10กลีบที่เคยอ่อนเอ็นนะครับต่อราชสำนักมาโดยตลอดบัดนี้นั้นเขาได้ตัดสินใจเลือกแล้วกับคำขอนะครับแล้วก็คำพูดของเหล่าขันทีเขานั้นได้แสดงจุดยืนนะครับและความไม่ใยดีออกมาเขาพูดออกมาตรงๆนะครับว่าคำสั่งของผู้อาวุโสลู่คือ ใครก็ตามนะครับ ถ้าหากอยากได้ให้ปล่อยในส่วนของสาวกของลานสงครามเทวาลัยอยู่เฉินซูผู้เป็นเจ้าสำนักนั้นจะต้องมาอ้อนวอนที่นี่มาถึงที่นี่ด้วยตัวเองเท่านั้นเอาละสิครับ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็ตกตะลึงกับความกล้าบ้าบินของเนี่ยชิงหยุนเป็นธรรมดาที่ขันทีเกานะครับจะไม่พอใจในสิ่งที่เนี่ยชิงหยุนพูดก่อนที่เขาจะได้ตำหนิอะไรไปทว่าในตอนนั้นหลี่หยุนเจิงก็ยกมือขึ้นมาเสียก่อน เพีย ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดเสียงฝ่ามือกระทบกับใบหน้าดังขึ้นหลี่หยุนเจิงใช้ฝ่ามือตบหน้าของขันตีเก่าสิ่งที่เห็นนะครับทำให้ทุกคนนั้นถึงกับต้องตกตะลึงอะไรกันที่ทำให้จักรพรรดิหุ่นเชิดนั้นกล้าตบหน้าขันทีคนนี้ขันทีเก่านั้นตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดในตอนนั้นเองเปลวเพลิงแห่งความโกรธก็ได้ถูกจุดขึ้นสำหรับขันทีเก่านะครับการตบหน้าเขาต่อหน้าทุกคนไม่ต่างอะไรจากการยามหน้าเปลวไฟแห่งความแค้นที่ถูกดับไปนานนะครับบัดนี้ได้ลุกโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้งหลี่หยุนเจิงพูดอย่างไม่สบอารมณ์ข้าหรือเจ้ากันที่เป็นจักรพรรดิขันทีเกานะครับได้แต่เก็บอารมณ์เขาโค้งคำนับและเก็บสีหน้าแห่งความโกรธแค้นเอาไว้แน่นอนว่าต้องเป็นท่านอยู่แล้วฝ่าบาท ข้ามาที่นี่เพื่อตั้งใจหารืออย่างสันติข้าไม่ได้มาตั้งใจหาเรื่องใครแต่เจ้ากำลังทำตัวเหนือทุกอย่างเจ้ากำลังตั้งใจสร้างศัตรูให้กับราชสำนักอย่างนั้นสินะหลี่หยุนเจิงนะครับก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยหลังจากที่ได้พบลู่โจเขาพูดอย่างไม่ไว้หน้าแม้ว่าหลี่หยุนเจิงจะเป็นจักรพรรดิแค่ในนามแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงจักรพรรดิหุ่นเชิดแต่ถึงแบบนั้นเขาไม่ได้โง่เขาเข้าใจสถานการณ์ดีแม้แต่หวังซื่อจงหรือแม้แต่ขันทีเกาก็ไม่อาจที่จะโต้คารมกับหลี่หยุนเจิงในเวลานี้ได้หวังซื่อจงเข้าใจดีนะครับมันไม่แปลกใจเลยที่คนหนุ่มจะเข้าสู่ช่วงวัยต่อต้านยังไงซะหลี่หยุนเจิงก็ยังเป็นเด็กเขาจะทำตามอำเภอใจอะไรก็ได้ หลังจากนั้นชั่วครู่หวังซื่อจงก็ได้พูดขึ้น ฝ่าบาทพูดถูกทุกอย่างขันทีเก่า ในฐานะที่เป็นข้าราชบริพารเจ้าไม่ควรพูดแทรกฝ่าบาทแบบนั้น ยังไม่รีบขออภัยฝ่าบาทอีก ขันทีเกาพยักหน้า ท่านพูดถูกแล้วท่านหวัง ขันทีเฒ่าคนนี้จะจดจำคำแนะนำของท่านเอาไว้ ได้โปรดอภัยให้ข้าด้วยฝ่าบาท หลี่หยุนเจิงรู้สึกดีมากนะครับ การตบหน้าขันทีเกาในครั้งนี้ถือว่าเป็นการระบายความแค้นในใจเป็นอย่างดี ไม่แปลกใจอะไรนะครับ ไม่แปลกอะไรที่ผู้เป็นนายจะตบตีข้ารับใช้ของตัวเอง แม้จะเป็นจักรพรรดิฮุนเช่อ แต่หลี่หยุนเจิงก็รู้ดีว่าขันทีเกาคนนี้จะไม่กล้าต่อต้านเขาแน่ ไม่มีทางเลยที่คนจากราชสำนักจะไม่พูดจาไม่ไว้หน้าต่อหน้าจักรพรรดิในที่สาธารณะ ขันทีเกาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเก็บเอาความคับแค้นใจเอาไว้ในใจ หลี่หยุนเจิงมองไปที่เนี่ยชิงหยุนก่อนจะพูดต่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้มาเยือนหุบเขาเมฆา ที่นี่สวยงามจริงๆ ท่านเจ้าสำนักเนี่ย ท่านช่วยพาข้าชื่นชมหุบเขาของท่านได้หรือเปล่า เนี่ยชิงหยุนไม่รู้เลยนะครับว่าลู่โจวจะมาสาย เขากำลังเฝ้าดูจี้เหลียง แม้อยากจะรอต่อไปแค่ไหน แต่เขาไม่กล้าพอที่จะปฏิเสธองค์จักรพรรดิได้ ได้แน่นอนฝ่าบาท ในขณะที่เดินทางไปยังตะวันออกนะครับ เนี่ยชิงหยุนก็อธิบายออกมา ฝ่าบาท จากทิศตะวันออกไปถึงทิศตกของที่นี่มีหุบเขาทั้งหมด 12 หุบเขาเรียงตัวกันตลอดแนว หวังซื่อจงนะครับ ตั้งใจฟังแบบนั้น หวังซื่อจงที่ได้ฟังแบบนั้นแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา เขากำลังมองไปที่จุดสุดยอดของยอดเขานะครับ จุดที่จี้เหลียงปรากฏตัวออกมา เขาอดไม่ได้ที่จะสับสน ในคฤหาสน์ของเขามียอดฝีมือมากมายอยู่ในนั้น ภายในนั้นยังมีหมู่ครูฝึกม้าอยู่ด้วย แต่ถึงแบบนั้นมันยังไม่อาจที่จะทำให้ม้าตนนั้นเชื่องได้ ม้าตัวนี้มีอะไรพิเศษกัน ทำไมมันถึงเลี้ยงให้เชื่องยากขนาดนั้น หลี่หยุนเจิงและเนี่ยชิงหยุนต่างก็ยังคงสนทนานะครับ และเดินชมทิวทัศน์ต่อไป เมื่อหวังซื่อจงนะครับ เห็นว่าได้เวลาแล้วในตอนนั้นเอง เขาก็ก้าวออกมาเสนอความคิดเห็น ฝ่าบาท พวกเราเข้าเรื่อง พวกเราควรที่จะพูดเข้าเรื่องได้แล้ว หลี่หยุนเจิงและเนี่ยชิงหยุนหันไปมองหวังซื่อจง ในตอนนั้นสีหน้าอันซับซ้อนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลี่หยุนเจิง ข้ารู้ดีว่าข้ากำลังทำอะไร ทุกคนบนยอดเขาเมฆานะครับ เริ่มนั่งลงบนศูนย์กลางของแท่นเมฆา หลังจากที่ทุกคนนั่งลง หวังซื่อจงก็พูดขึ้น เจ้าสำนักเนี่ย ฝ่าบาททรงแสดงความจริงใจที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่ถึงตัวเอง ฝ่าบาทมาถึงที่นี่เพื่อแสดงความจริงใจถึง มาถึงที่นี่ด้วยตัวเอง เพื่อเห็นกับฝ่าบาท เพื่อเห็นกับหน้าเขา ข้าว่าท่านควรจะปล่อยสาวกของลานสงครามเทวาลัยได้แล้ว เนี่ยชิงหยุนนะครับ ไม่ได้สนใจหวังซื่อจง เขาหันไปพูดกับหลี่หยุนเจิงแทน ฝ่าบาท ไม่ใช่ข้าไม่เต็มใจจะปล่อยพวกเขาหรอกนะ แต่สาวกของลานสงครามเทวาลัยสมรู้ร่วมคิดกับบ้านดวงดาราสวรรค์ พวกเขาตั้งใจจะกวาดล้างหุบเขาของข้า นี่เป็นความบาดหมางกันระหว่างยุทธภพ ข้าไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับราชสำนัก นอกจากนี้ข้ายังไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอีกด้วย คงจะเป็นผู้อาวุโสลู่สินะที่มีอำนาจตัดสินใจ หวังซื่อจงเอ่ยถาม ถูกต้อง เนี่ยชิงหยุนตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา ข้าเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผู้อาวุโสลู่มาบ้าง เขาคนนั้นเป็นผู้สังหารเย่เจินและเฉินเทียนตู่ ไม่แปลกใจเลยที่ยอดฝีมือของเขาจะได้รับคำเยินยอ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ มันคงไม่เหมาะเท่าไรที่ท่านจะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนที่จะกลายเป็นศัตรู ที่ฝ่าบาทมาเยือนที่นี่ก็เพราะต้องการคลี่คลายปัญหานี้ ประมุขแห่งลานสงครามเทวาลัยอย่างยู่เฉินซูเองร่างกายไม่แข็งแรง เขาไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ด้วยตัวเอง แต่ถ้าหากจะมองถึงสถานะและศักดิ์ศรียังไงซะ ฝ่าพระบาทก็อยู่เหนือยู่เฉินซูอยู่ดี แต่นี้เจ้าแค่นี้พวกเรายังแสดงความจริงใจไม่มากพออย่างนั้นเหรอ หวังซื่อจงรอต่อไปไม่ไหวแล้ว เนี่ยชิงหยุนพยักหน้าให้เพียงเล็กน้อย หวังซื่อจงพูดมีเหตุผลนะครับ ไม่ว่ายังไงหลี่หยุนเจิงก็มีศักดิ์ที่สูงกว่ายู่เฉินซูอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นถึงเจ้าแผ่นดินของดินแดนหยุน หวังซื่อจงที่พูดมีเหตุผล ผู้อาวุโสลู่ยังไม่มาอีกอย่างนั้นเหรอ เนี่ยชิงหยุนอดไม่ได้ที่จะเคลือบแคลงใจ เขาได้แต่เหลือบมองเซี่ยชางชิวและคนอื่นๆนะครับ ในเวลานี้เขาทำได้เพียงแค่รอคอยการมาถึงของลู่โจวต่อไป หลี่หยุนเจิงถอนหายใจ เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ เนี่ยชิงหยุนที่เห็นแบบนั้นก็เอ่ยถาม ทำไมท่านถึงถอนหายใจละฝ่าบาท หลี่หยุนเจิงตอบกลับเบาๆ ข้าแค่กำลังคร่ำครวญถึงตัวเอง หุบเขาเมฆางดงามจริงๆ ดินแดนถัง โทษทีนะครับ ผมพูดผิดเป็นดินแดนหยานหรือเปล่าก่อนหน้านี้ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ดินแดนดอกบัวแดงก็คือดินแดนถังเนาะ ขออนุญาตแก้ไขนะครับ จริงๆมันคือดินแดนถังอยู่แล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะพูดผิดไปในก่อนหน้านี้ ผมบอกว่าดินแดนหยานหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ ก่อนนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าดินแดนดอกบัวแดงเจ้าของก็คือนี่แหละครับ พี่หลี่หยุนเจิงของเรานี่แหละ หุบเขาเมฆาแห่งนี้งดงามจริงๆ ที่ดินแดนถังแห่งนี้คงจะมีสถานที่ที่งดงามแบบนี้อีกหลายแห่งแน่ แต่ถึงแบบนั้นจักรพรรดิอย่างข้ากลับไม่มีโอกาสที่จะได้พบเห็นสถานที่แบบนั้น จะมีจักรพรรดิสักกี่คนในโลกกัน ที่ไม่เคยเห็นดินแดนของตัวเองที่ตัวเองปกครองแบบข้าได้ เป็นธรรมดาที่หวังซื่อจงนะครับ จะเข้าใจสิ่งที่หลี่หยุนเจิงพูดดี เขารีบตอบกลับนะครับ ด้วยรอยยิ้มนะครับ ไอ้หมอนี่มันร้ายกาจนะครับ บอกเลย ฝ่าบาท ฝ่าบาทอาจจะยังไม่เข้าใจสัจธรรมของโลกใบนี้ ในโลกใบนี้มีอะไรหลายอย่างอยู่เหนือการควบคุมของเรา พวกเราจะทำตามใจทุกอย่างไม่ได้ น้ำเสียงของหวังซื่อจงนะครับ บอกได้เลยว่าในเวลานี้ไม่ได้ฟังดูนอบน้อมแต่อย่างใด เห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่กลัวหลี่หยุนเจิงผู้เป็นจักรพรรดิแม้แต่นิดเดียว หลี่หยุนเจิงถอนหายใจก่อนจะตอบกลับ ข้าเข้าใจเรื่องนั้นดี แต่ยังไงผู้ใหญ่อย่างท่านก็เคยเป็นเด็กเหมือนกับข้า จะมีสักกี่คนกันล่ะที่เป็นแบบข้า แม้แต่พ่อของข้าเองก็ยังมีวัยเด็กอันน่าชื่นชม ท่านพูดถูกฝ่าบาทหวังซื่อจงตอบรับอย่างไร้อารมณ์ในขณะที่โค้งคำนับให้ฝ่าบาทได้โปรดช่วยเหลือสาวกของลานสงครามเทวาลัยทั้ง 2,000 คนด้วยได้โปรดเมตตาด้วยเถิดฝ่าบาทลีหยุนเจิงถอนหายใจอีกครั้งและแล้วในตอนนั้นเอง เสียงร้องของจี้เหลียงก็ดังอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับมันได้ดังขึ้นในตอนนั้นเองลูกสาวของหวังซื่อจงเงยหน้าขึ้นด้วยความตื่นเต้นท่านพ่อท่านพ่อข้าเห็นแล้วข้าเห็นมันแล้วนั่นม้าของข้าหวังซื่อจงมองไปที่หวังซูลูกสาวก่อนที่จะปิดปากนางเอาไว้เมื่อเห็นสีหน้าของผู้เป็นพ่อหวังซูก็รีบเงียบลงเจ้าสำนักเนี่ยม้าตัวนี้มาที่หุบเขาเมฆาได้ยังไงกันหวังซื่อจงหันไปถามกลับนะครับ เนี่ยชิงหยุนที่ได้ยินเสียงของจี้เหลียงเนี่ยชิงหยุนก็ได้ยินเสียงของจี้เหลียงเช่นกันเขาตอบกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มบอกตามตรงผู้อาวุโสลู่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูงสุดนั่นข้าเองก็ไม่เคยเห็นม้าตัวนั้นมาก่อนบางทีผู้อาวุโสลู่อาจจะรู้เรื่องอาจจะรู้อะไรก็ได้ขอบคุณที่แนะนำหวังซื่อจงคารวะให้ ในที่สุดเสี่ยชางชิวก็มองเห็นลู่โจยู่เฉิงไห่ยู่ชางหลงยวนเอ๋อหอยสังนะครับที่กำลังบินตรงมาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพเนี่ยชิงหยุนจึงหันไปทางทิศตะวันออกในทันทีเขากำลังหันไปยังจุดศูนย์ เขากำลังหันไปยังจุดที่ยอดเขาสูงสุดตั้งอยู่เขาและสาวกทั้งสามบินตรงไปแม้ว่าหุบเขาเมฆาจะกว้างใหญ่แค่ไหนแต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังให้เกียรติไปต้อนรับทุกคนด้วยตัวเองเมื่อลู่โจและสาวกนะครับบินมาถึงแท่นเมฆาสาวกกว่า 3,000 คนนะครับก็รีบทำความเคารพให้กับลู่โจอย่างพร้อมเพรียงกันนี่เป็นไงล่ะคารวะผู้อาวุโสลู่หลี่หยุนเจิงหันไปขมวดคิ้วเล็กน้อยนะครับ ทำไมตัวของเขาได้คุ้นหน้าชายชราคนนั้นนักก็หลี่หยุนเจิงนะครับที่เป็นองค์จักรพรรดินะเขาไม่รู้นะครับว่าลู่โจเนี่ยอยู่ที่นี่เนาะก็นี่จะเป็นการพบกันของโชคชะตาหรือการพบกันแห่งความบังเอิญก็ไม่รู้ได้เลยแต่อย่าลืมนะครับหลี่หยุนเจิงเนี่ยถูกชะตาแล้วก็รู้สึกชอบลู่โจมากๆเขาเคยขอเป็นศิษย์ของลู่โจมาแล้วนะครับลู่โจของเราก็ตกปากรับคำว่าจะหาอาจารย์มาให้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะหาใครมาให้เป็นอาจารย์ของหลี่หยุนเจิงผู้เป็นถึงเจ้าแผ่นดินนะครับผู้เป็นถึงองค์จักรพรรดิของดินแดนถังดินแดนดอกบัวสีแดงกัน หลี่หยุนเจิงที่ขมวดคิ้วนะครับที่เห็นชายชราคนนั้นหน้าคุ้นๆยิ่งมองไปนะครับ ใกล้เท่าไรใกล้เท่าไรหลี่หยุนเจิงก็รู้สึกคุ้นเคยมากขึ้นเท่านั้น และแล้วเมื่อลู่โจมาถึงแท่นเมฆาเสียชางชิวและคนอื่นๆก็โค้งคำนับให้คารวะผู้อาวุโสลู่ลู่โจยุบเข่าของตัวเองก่อนพยักหน้าเขามองดูรถม้าลอยฟ้าก่อนจะเดินไปยังแท่น ใจกลางของแท่นเมฆาเราฝูงชนต่างก็หลีกทางให้กับลู่โจไม่ว่าจะเป็นคนจากราชสำนักคนจากลานสงครามเทวาลัยไม่มีใครกล้าพอที่จะหยุดเขาไหวในที่สุดหลี่หยุนเจิงก็ตระหนักได้เขาตื่นตกใจเป็นอย่างมากนะครับถ้าหากไม่ใช่เพราะวันนี้นะครับเขามาพร้อมกับผู้คนมากมายถ้าหากไม่ใช่เพราะสถานะที่ตัวมีนะครับ ที่ทำให้เขาต้องเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้ ตัวเขาคงกระโจนนะครับกระโดดออกไปเพื่อทักทายลู่โจเป็นคนแรกแล้วหลี่หยุนเจิงได้แต่ทำใจให้สงบนี่สินะสิ่งที่เรียกว่าชะตาลิขิตนะ ทันทีที่ลู่โจมาถึงเขาก็เริ่มพูดขึ้นลี่หยุนเจิงข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะมาหวังซื่อจงหวังชูทหารจากราชสำนักรวมไปถึงคนจากลานสงครามเทวาลัยทั้งหมดต่างก็ขมวดคิ้วนี่คือวิธีการที่เขาใช้พูดกับองค์จักรพรรดิแห่งดินแดนแห่งนี้เขาตั้งใจที่จะเป็นกบฏเขาตั้งใจที่จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับจักรพรรดิหรือยังไงกันทุกคนต่างตกตะลึง <laughs> เดี๋ยวมึงได้รู้ในขณะที่หวังซูนะครับกำลังระเบิดอารมณ์ออกมา ในตอนนั้นเองหวังซื่อจง ในขณะที่หวังชูนะครับกำลังระเบิดอารมณ์ออกมาในตอนนั้นเองในส่วนของหวังซื่อจงผู้เป็นพ่อก็รีบหยุดนางเอาไว้ซะก่อนหวังซื่อจงมองไปที่ลูกสาวในทันทีอีกครั้งมันเป็นการบังคับให้นางนั่งลง ขันทีเกาและหวังซื่อจงมีประสบการณ์มากกว่าหวังซูเป็นไหนๆนะครับพวกเขารู้วิธีเก็บซ่อนอารมณ์ของตัวเองอย่างดียิ่งไปกว่านั้นคนที่ควรขุ่นเคืองควรจะเป็นจักรพรรดิของพวกเขามากกว่าหวังซื่อจงคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะสอนบทเรียนอันมีค่าให้กับจักรพรรดิหนุ่มคนนี้ได้เห็นยังไงซะโลกนี้ก็มีอะไรที่น่ากลัวอีกมากมายในตอนนั้นเองหลี่หยุนเจิง เองก็ยกมือขึ้นคารวะให้กับลู่โจอย่างมุ่งมั่นอย่างงุ่มง่ามแทนนะครับคารวะผู้อาวุโส เอ๋ทุกคนต่างตกตะลึงทั้งน้ำเสียงทั้งท่าทีและการแสดงออกของหลี่หยุนเจิงทำให้ทุกคนถึงตกตะลึงก่อนหน้านี้เขายังคิดต่อต้านทุกอย่างอารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเปลี่ยนไปไวขนาดนั้นได้ยังไงกันทำไมเขาถึงต้องนอบน้อมต่อหน้าชายชราคนนี้ตอนที่817ถือเป็นที่สุดขันทีเกานะครับที่เข้าใจนิสัยของหลี่หยุนเจิงดีจึงจับสนกับเหตุการณ์ตรงหน้ามาก ในตอนที่เหล่าขุนนางทั้งหลายนะครับเป็นฝ่ายที่เข้าเฝ้าจักรพรรดิหนุ่มในตอนนั้นหลี่หยุนเจิงได้ระบายความอัดอั้นใส่พวกเขาในฐานะที่เป็นข้ารับใช้เหล่าขุนนางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับไปโดยไม่มีข้อโต้แย้งในตอนนี้จักรพรรดิหนุ่มกำลังระงับความโกรธของตัวเองอย่างนั้นเหรอการที่มีใครสักคนนะครับมาเรียกชื่อเขาผู้เป็นจักรพรรดิห้วนๆโดยปกติแล้วนะครับในสายตาของคนทั่วไปคือทุกคนคงจะคาดหวังนะครับและคาดคิดว่าหลี่หยุนเจิงจะต้องโกรธและโมโหแน่นอนแต่ว่าแน่นอนครับหลี่หยุนเจิงกับลู่โจเคยพบกันมาแล้วถึง2ครั้งเพราะอย่างนั้นก็ไม่แปลกเนาะแต่คนอื่นๆก็ไม่รู้เหมือนกับพวกเรานี่นาลู่โจเดินไปยังที่นั่งหลักก่อนที่จะนั่งลงอยู่ชางหลงเฉิงไฮ แล้วก็หอยสังหยวนเอ๋อนะครับนั่งลงข้างลู่โจลู่โจลูบเขาในขณะที่มองฝูงชนลี่หยุนเจิง ในตอนที่ลี่หยุนเจิงรู้สึกกระอักกระอ่วนมากยิ่งขึ้นนี่ข้าเป็นถึงจักรพรรดิแม้จะพบหน้ากันมา2ครั้งแล้วก็ตามแต่เขาไม่คิดจะไว้หน้าข้าเลยอย่างนั้นสินะจริงอยู่ที่พวกเราตกลงกันได้แต่เขาไม่คิดจะไว้หน้าข้าต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเจิงได้แต่คิดในใจนะครับน่าเอ็นดูน้องเหลือเกินในที่สุดหลี่หยุนเจิงก็พูดขึ้นผู้อาวุโสมีเรื่องอะไรกัน ที่นี่ลมแรง เจ้ามานั่งข้างข้าดีกว่า ข้าอยากพูดคุยกับเจ้าอย่างใกล้ชิด ลู่โจชี้ไปที่ที่นั่งข้างๆเขานะครับ เหมือนกับการใช้ให้กับ คนที่มีสถานะด้อยกว่านะครับ มานั่งข้างๆตนชี้ไปมึงมานั่งตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนเนี่ยตอนนี้ตาค้างไปแล้วนะครับขันทีเกาต่างก็ตกตะลึง รวมไปถึงเหล่าทหารรวมไปถึงทุกคนนะครับ ขันทีเกามองไปยังเหล่าขันทีที่อยู่ถัดจากตัวนะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณรูปแบบหนึ่ง ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะโจมตีลู่โจแล้วมั้งตอนนี้ ขันทีหลายคนตัวสั่น พวกเขาไม่กล้าพอที่จะลงมือทำอะไร แต่เมื่อเห็นสีหน้าของขันทีเกาที่จริงจังนะครับ อีกครั้งพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น ขันทีคนที่หนึ่งทุบมือลงบนโต๊ะก่อนจะลุกขึ้น ตูม ขันทีนะครับ รวบรวมความกล้าก่อนจะพูดอย่างขุ่นเคือง เฮ้กล้าดียังไงกันยายหยาบคายต่อหน้าองค์จักรพรรดิ ลู่โจยังคงลูบเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉยในขณะที่รอให้หลี่หยุนเจิงมานั่งข้างๆต่อไปหลี่หยุนเจิงขมวดคิ้วเขารีบตำหนิทันทีนะนี่เขารีบตำหนิขันทีน้อยทันทีหยุดหยาบคายกับผู้อาวุโสซะ ขันทีน้อยที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็โค้งคำนับอย่างเชื่อฟังฝ่าบาทไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าใครก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านฝ่าบาทจะทรงปกครองแผ่นดินนี้ต่อไปได้ยังไงถ้าหาก ยังมีใครกล้าไม่ให้เกียรติฝ่าบาทอยู่แบบนี้กันนะเป็นธรรมดาที่คำพูดของขันทีน้อยจะฟังไม่เข้าหูของลู่โจมันเป็นคำพูดที่สอดคล้องกับความคิดของหวังซื่อจงและขันทีเก่าทั้งสองกำลังเฝ้ามองขันทีน้อยด้วยความยินดีลู่โจนิ่งเงียบนะครับในขณะที่ชี้ไปยังที่นั่งด้านข้างในตอนนั้นเองหลี่หยุนเจิงก็กลับมาตะคอกใส่โอหังขันทีเก่านะครับตกตะลึงเล็กน้อยหรือว่าจักรพรรดิหนุ่มนี่มันจะสับสนกับสถานะของตัวเองกัน ทหารที่ยืนอยู่ด้านหลังต่าง ก็สับสนไม่ต่างกันขันทีน้อยไม่กล้าพูดอะไรอีกนะครับเขาได้แต่โค้งคำนับอย่างเชื่อฟัง ลี่หยุนเจิงหันไปพูดกับขันทีเกานะครับที่เป็นขันทีใหญ่ เป็นเจ้าสีหน้าที่สอนขันทีเหล่านี้มาขันทีเก่าเจ้าก็รู้ดีว่าคนที่ไม่เชื่อฟังจักรพรรดิอย่างข้าจะถูกลงโทษยังไงขันทีเกายืนขึ้นพร้อมกับสีหน้าอันเคร่งเครียดแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจที่นิสัยที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของจักรพรรดิหนุ่มนะครับแต่ขันทีเกาก็ทำได้เพียงแต่โค้งคำนับตอบรับเท่านั้นฝ่าบาทในฐานะที่ข้าเป็นผู้ดูแลข้าจะลงโทษมันสถานหนักเองขันทีเกายกฝ่ามือขึ้นฝ่ามือของเขาเปล่งแสงสีแดงออกมาฝ่าบาทขันทีน้อยถึงกับต้องตกใจนะครับในระหว่างที่ขอความเมตตาฝ่ามือสีแดงก็ฟาดไปที่หน้าอกของขันทีน้อยเขาไม่มีทางแม้แต่จะโต้กลับพลังฝ่ามือของขันทีเกาทำลายอวัยวะภายในของขันทีน้อยในทันทีขันทีน้อยถูกจัดการสังหารตายในทันใดนะครับน่าสงสารน้องเป็นอย่างมากน้องก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากทำนักนะครับแต่ก็ถูกขันทีเกาคนนี้แหละครับบังคับมาพอบังคับท้ายสุดแล้วผลลัพธ์ออกมาไม่ดีก็โดนขันทีเกาเป็นผู้สังหารไป ในที่สุดแม่มันเลวได้ใจจริงๆ ทุกคนที่อยู่หลังขันทีต่างก็ถอยกลับด้วยความตกตะลึงคนจากราชวังและลานสงครามก็ยังตกใจเช่นกัน พวกเขามาที่นี่เพื่อหารืออย่างสันติไม่ใช่หรือ แต่ทำไมถึงมีหนึ่งในพวกเขาเสียชีวิตแทนล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังถูกพวกเดียวกันสังหารเสียอีก ขันทีเกาชักฝ่ามือกลับเขาหันไปหาลียุนเจิงผู้เป็นจักรพรรดิแทนฝ่าบาทได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยข้าไม่ได้หุบลมคลังสอนพวกมันให้เคร่งครัด ข้าได้ลงโทษเจ้าคนอวดดีนั่นไปแล้วเท่านี้ก็ไม่มีใครกล้าล่วงเกินท่านอีกลียุนเจิงเองก็ถึงกับพูดไม่ออกนะครับขันทีเกากำลังล้ำเส้นลียุนเจิงในฐานะจักรพรรดิไปมากนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ลียุนเจิงไม่ชอบเขาแต่ถึงแบบนั้นลียุนเจิงกลับไม่คาดคิดว่า ขันทีเกานะครับจะกล้าปิดชีพ ขันทีน้อยต่อหน้าทุกคนแบบนี้นี่คงเป็นวิธีรูปแบบหนึ่งในการถือครองอำนาจอย่างนั้นสินะ และแล้วในที่สุดนะครับลู่โจก็ได้พูดอีกครั้ง และแล้วไหนแล้วนะครับและแล้วในที่สุดลู่โจก็ได้เริ่มพูดอีกครั้งน่าประทับใจจริงๆขันทีเกาคารวะให้นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ที่แห่งนี้คือหุบเขาเมคาไม่ใช่ราชวังถ้าหากเจ้าต้องการฆ่าใครสักคนเพื่อแสดงอำนาจให้กับข้าได้เห็น ข้าก็คงต้อง เจ้าก็ถ้าหากเจ้าต้องการฆ่าใครสักคนเพื่อแสดงกับอำนาจให้ข้าเห็นข้าก็คงจะต้องทำให้เจ้าผิดหวังแล้วล่ะไม่ว่าเจ้าจะฆ่าคนตัวเองไปอีกกี่สิบคนหรือร้อยคนตัวข้าไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้นหลังจากพูดจบนะครับลู่โจเขาก็โบกมืออีกครั้งก่อนจะพูดเสริมลี่ยุนเจิงเจ้ายังจะให้ข้ารออะไรอยู่อีกเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการในการกดดันของขันทีเกาและความตรงไปตรงมาของลู่โจที่มีต่อลี่ยุนเจิงลี่ยุนเจิงนะครับกลับชื่นชอบวิธีการที่ตรงไปตรงมาของลู่โจมากกว่าเขารีบไปหาลู่โจในทันใด สั่งจักรพรรดิให้มานั่งข้างๆนะครับราวกับเป็นเพื่อนกันเลยทีเดียว และก็เพราะแผนทั้งหมดที่ขันทีวางเอาไว้ถูกทำลายเพราะแบบนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่นั่งลงด้วยสีหน้าที่บูดบึ้งขันทีเกานะครับได้แต่ระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบตัวอย่างเกรี้ยวกราดแทน แล้วพวกเจ้ายืนรออะไรอยู่กันล่ะไปรีบเก็บกวาดเร็วเข้าครับ ทหารหนุ่มอีกสองคนรีบพุ่งไปที่ศพนะครับและก็ลากขึ้นรถม้าไปหลี่หยุนเจิงนะครับได้แต่นั่งอยู่ข้างลู่โจลู่โจส่ายหัวก่อนจะพูดต่อในฐานะราชาเจ้าเองก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยเจ้าจำสิ่งที่ข้าเคยบอกได้หรือเปล่าหลี่หยุนเจิงฝืนยิ้มหวังซือจงและขันทีที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับต้องตกตะลึงที่แท้พวกเขาก็เคยพบกันแล้วอย่างนั้นสินะพวกเขาเคยคุยอะไรกันไว้ลู่โจยังคงสงบและนิ่งเงียบ หลี่หยุนเจิงนะครับได้ฟังแบบนั้นถึงกับรู้สึกอึดอัด แต่ยังไงซะเขาก็เป็นถึงจักรพรรดิไม่มีเหตุผลที่จะมีใครบางคนไม่ให้เกียรติเขาต่อหน้าทุกคนแบบนี้ แต่หลังจากคิดอยู่สักพักนะครับ เขารู้ตัวมันไม่มีเหตุผลที่ต้องอับอาย สุดท้ายแล้วหวังซื่อจงและขันทีเก่าทหารทั้งหลาย ทุกคนทุกฝ่าย ทุกคนในราชวังล้วนแล้วแต่นินทากาลีลับหลังเขาเสมอเสมอมา แม้แต่สาวรับใช้ในวังเองก็เลยเคยพูดให้ร้ายตัวเขา เขาจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอไม่เลยลี่ยุนเจิงเป็นแค่ตัวตลกในสายตาชาววังเท่านั้น แล้วทำไมเขาจะต้องรู้สึกอับอายกับการปฏิบัติของผู้อาวุโสตรงหน้ากัน อย่างน้อยผู้อาวุโสคนนี้ก็จริงใจกับตัวเขา การแสดงออกของลี่ยุนเจิงนะครับกลับกลายเป็นปกติอีกครั้งลี่ยุนเจิงที่คิดได้แบบนั้นก็พูดกับตรงๆผู้อาวุโสข้ารู้ดี ท่านก็รู้เหตุผลที่ข้ามาที่นี่ ใช่ข้ารู้ ลู่โจลูบเขาในขณะที่พูด แต่ข้าเคยพูดกับโมบูยานแห่งลานสงครามเทวาลัยไปแล้ว ในเมื่อเจ้าที่เป็นจักรพรรดิมาถึงที่นี่ด้วยตัวเองข้าก็จะขอพูดซ้ำสอง ถ้าหากต้องการปลดปล่อยสาวกของลานสงครามเทวาลัยทั้งหมด ใช่แล้วจงไปบอกให้ยู่เฉินซูมาที่นี่ด้วยตัวเองซะ เออข้า เจ้าเป็นถึงผู้ครองแผ่นดิน เจ้าควรรู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ ลู่โจพูดในขณะที่กวาดสายตามองทุกคน น้ำเสียงของเขาไม่ต่างอะไรจากคำชี้แนะนะครับ ลู่โจกำลังชี้แนะจักรพรรดิต่อหน้าของทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ แต่ลี่ยุนเจิงนะครับไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดว่าคำพูดของลู่โจมีเหตุผลถูกต้องแล้ว ใช่ ข้าเป็นถึงองค์จักรพรรดิแล้วทำไมข้าต้องก้มหัวขอร้องให้กับสาวกของลานสงครามเทวาลัยด้วยล่ะ ใช่ ข้าเป็นถึงองค์จักรพรรดิแล้วทำไมข้าต้องก้มหัวขอร้องให้กับสาวกของลานสงครามเทวาลัยเป็นการส่วนตัวกัน ในขณะนั้นหวังซื่อจงก็ส่ายหัวเขาหันไปพูดกับลู่โจแทนผู้อาวุโสลู่ แล้วเจ้าเป็นใครกัน ลู่โจชิงพูดแทรก เออข้าหัวหน้ากองเลขาธิการหวังซื่อจง หวังซื่อจงยินดีที่ได้ประกาศชื่อและหน้าที่ของตัวเองในราชวัง หัวหน้ากองเลขาธิการ หมายความว่าเจ้าเป็นพวกรัฐมนตรีอะไรอย่างนั้นสินะ ไม่แปลกเลยจริงๆที่เจ้านี่ยังดูใจเย็นอยู่ได้ <laughs> ลู่โจคิดในใจ หวังซื่อจงพูดต่อลานสงครามเทวาลัยเกี่ยวข้องโดยตรงกับราชสำนัก นอกจากนี้พวกเขายังจงรักภักดีกับองค์จักรพรรดิมาโดยตลอด ประมุขยู่เฉินซูเป็นคนที่ฝ่าบาทไว้ใจได้ ฝ่าบาทเดินทางมาที่นี่เป็นการส่วนตัวเพราะอยากให้ผู้อาวุโสลู่พิจารณาความจริงใจนี้ ลู่โจยกมือขัด เฮ้อ เจ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไงกัน หวังซื่อจงที่ได้ยินแบบนั้นขมวดคิ้วเขานะครับเขาไม่คิดเลยว่าชายชราตรงหน้าจะดื้อด้านแบบนี้ ลู่โจนะครับพูดขึ้นต่ออีกครั้ง สิ่งที่ข้าพูดคือที่สุด ลู่โจพูดอีกครั้ง สิ่งที่ข้าพูดคือที่สุด โอเคนะ รู้เรื่อง ในขณะนั้นเองเนี่ยชิงหยุนก็พูดเสริมด้วยความมั่นใจ เดี๋ยวนะครับ สิ่งที่ข้าพูดถือเป็นที่สุด ลู่โจกล่าว และในตอนนั้นเอง เนี่ยชิงหยุนก็พูดเสริมด้วยความมั่นใจ ผู้อาวุโสลู่ได้แสดงความต้องการออกมาแล้ว ท่านหัวหน้ากองเลขาธิการเอ๋ย ข้าคิดว่าระหว่างเราไม่มีอะไรต้องหารือกันอีก ยิ่งหวังซื่อจงนะครับได้ยินคำตอบมากเท่าไหร่ตัวเขาก็พบว่าสถานการณ์ในตอนนี้แปลกประหลาดมากยิ่งขึ้น หวังซื่อจงที่คิดแบบนั้นไม่คิดจะลดการป้องกันลงผู้อาวุโสถ้าหากท่านยอมปล่อยคนของลานสงครามเทวาลัยข้ารับประกันเลยว่าท่านประมุขยู่ รวมไปถึงราชสำนักต้องตอบแทนท่านอย่างงามแน่ หลังจากพูดจบเขาก็โบกมือส่งสัญญาณ หลังจากนั้นทหารก็ถือกล่องจำนวนหนึ่งมาที่แท่นเมกา กล่องจำนวนนะครับที่เป็นกล่องสมบัติมากกว่าครั้งที่แล้วที่โมบูหยานพามาหลายเท่าตัวหลี่หยุนเจิงที่เห็นแบบนั้นพูดด้วยความสับสนผู้อาวุโสทำไมท่านถึงต้องการให้ประมุขยู่เฉินซูมาที่นี่ด้วยตัวเองกันล่ะก่อนที่ลู่โจจะตอบกลับไปยู่เฉิงไห่ก็ตอบกลับอย่างเย้ยหยันเฮ้อผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสาวกลานสงครามเทวาลัยกลับไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้าด้วยตัวเองข้าไม่คิดเลยว่าคนแบบนั้น ข้าไม่คิดเลยจริงๆว่าคนแบบนั้นน่ะจะเป็นแค่ไอ้คนขี้ขลาดที่ยิงพยองแบบนั้นได้ ทุย